มีคุณธรรมจริยธรรม และมีความภูมิใจในความเป็นชาติเลือกเองคำขวัญวันเด็กแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช 2568 สามารถเลือกที่จะคิด เลือกที่จะทำ และเลือกที่จะวาดอนาคตของตนในแบบที่ต้องการ เพื่อสร้างคุณค่าและตั้งใจศึกษาเล่าเรียนแสวงหาความรู้ตลอดเวลา
ปี 2568 ขององค์การบริหารส่วนตำบลเกาะหมาก ในวันนี้ ซึ่งตรงกับวันสำคัญเราเคยเป็นเด็ก ผู้น่ารักมาก่อน ย่อมที่จะรู้ดี ว่า หรือว่า สิ่ง ที่มาร่วมกิจกรรมทุกคนจะได้รับของขวัญการจัดกิจกรรมงานวันเด็กที่เพื่อที่จะให้เด็กได้แสดงออก ถ้าพูดถึงในภาพรวมเป็นความสำคัญท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารชินวัตรทุกโอกาสนั่นคือการเรียนรู้ไม่ต้องบังคับสิ่งเหล่านี้ครับ มันเป็นการในการเรียนรู้ด้วยตัวของเด็กเองแต่ว่า นะครับ เนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติประจำปีพร้อมกับคณะผู้บริหารและก็เจ้าหน้าที่พนักงานลูกจ้างของ ซึ่งเป็น หน้าที่ที่สำคัญนี้ตลอดจนปฏิบัติกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ให้แก่ทักษะ ของสังคมและก็ของชาติ
จึงชูคาโดดเด่น โดมสีนำมารอย เป็นเอกลักษณ์ลักษณ์ เป็นเอก
อยู่กับเราก่อนนะคะ
เราขึ้นให้ขึ้นมาแล้วเราไม่ให้ลงง่ายๆนะคะ
เพราะว่าเราประกาศไว้ตั้งแต่แรกแล้วรางวัลพิเศษจักรยานชิ้นแรกของใคร
เตรียมหางบัตรไว้ด้วยนะ
ใครนามสกุลเขียวนุ้ยมั่งยกมือหน่อยกาเขียวนุ้ยครับหรือว่าน้องเอ๋
อยู่ไหนมีเสียง
เอา เอาเลย
นายกจะจับ3รางวัล
ชิ้นที่หนึ่ง
มาแล้ว นะคะชิ้นที่1นะคะหมายเลข1 2 4ค่ะ5ค่ะ865นะคะ
นะคะ
คนแรกมาแล้วนะคะคนที่2คนที่3คนที่2หมายเลข8
280ค่ะ
เพราะฉะนั้น ห้ามออกจากบริเวณนี้หรือ
อยากได้ลมพาไปขี่จักรยานสักใต้นมเป็นรูปปัญญาตยานพาเธอไปลอยอยู่ท่าอากาศยานให้เธอใส่ชุดนักเรียนเดี๋ยวผมเป็นศาสตราจารย์
และการแสดงชุดต่อไปค่ะชุดต่อไปเป็นของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอบต.เกาะหมาก อีก
เลื่อนรถให้หน่อยนะคะ
เลขทะเบียน
น่าจะแบบ
1บวก2บวกป้ายอบต.เกาะหมากเลื่อนรถให้หน่อยนะจ๊ะ
นะคะนักแสดงของเรานะคะก็ประกอบไปด้วย
คือ
เสียงดี
สีน้ำเงินใครอยากได้บ้าง
ใครอยากได้ยกมือ ไปแบ่งกันนะล้อคนละข้าง
วิดีโอ เอเร็วเอ
ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียมนะคะ เรื่องของเครื่องเสียงนะคะ
แม่นึกว่าท่านี้ยืนนานอีกหน่อยนะคะ หายแขนเอวเลย
อยากจะชวนมาเต้นรำทำครัว ไม่ต้องกลัวมาเข้าครัวด้วยกัน อยากจะชวนมาเต้น
ก่อนได้ไหมพออยากจะเจอหน้าเธอ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็นเธอสองสี่ก็ยังเป็นเธอสองห้าเป็นเธอสองหกเป็นเธอสองเจ็ดเป็นเธอสองแปดก็ ก่อนจะเลิกเรียน เราต้องคุณคูณด้วยต้องก่อนกลับบ้าน บวกลบคูณหารผลลัพธ์ของผมมันเป็นแบบนี้ สองหนึ่งเป็นเธอสองสองเป็นเธอสองสามเป็น
รับแล้วลงเลยลูกรับแล้วลงเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้อุปการะเด็กของรางวัลให้แก่น้องๆทุกคน
ต่อไปเป็นอะไรคะ รางวัลต่อไปมีที่นอนใช่ไหมคะ แต่ได้คนละชิ้นนะ <laughs> ทั้งนั้นเลยน่ารักมากๆอยากได้น้องดาก็อยากได้เหมือนกัน
วันนี้อีกท่านหนึ่งนะคะ 406 นะคะ 406 เด็กชายธนาชนาทิพย์ชัยยานุกูลนะคะ ชูมือนั้น 406 ไหมคะ
อยากได้มากเลย มีลายคิตตี้ด้วย มีลาย
ค่ะอู่น้อยนะคะ
น้อยนะคะ
101 ค่ะ 101 แนทนกคล้ายสถิต 101 ค่ะ
เดี๋ยวเราจะสลับนะคะฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้นะต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้สีน้ำเงินได้แก่หมายเลข876ค่ะแซ่เข็ม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะคะ ให้จำเลขก็ได้ค่ะ876นะคะ
เด็กหญิงอริสรารุ่งกลิ่นค่ะ527เด็กหญิงอริสรารุ่งกลิ่นค่ะกฤตพัฒน์นุ้ยแสงทองนะคะเด็กชายกฤตพัฒน์นุ้ยแสงทองค่ะหมายเลข239
ค่ะชื่อว่าเด็กชายธารารัตน์ แสงสว่างนะคะหมายเลข771
บัณฑิต รักอะ อุ่นเด็กชายบัณฑิตอัคระอุ่นขออภัยถ้าอ่าน
จำเลขของตัวเองไว้ก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าหมายเลข771นะ771เด็กชายธารารัตน์แสงสว่างค่ะ ถ้าเกิดไม่มาเราจะจับใหม่
ที่หนึ่งค่ะ509มาแล้วมาแล้วนะคะมาเลยลูกมาเลย
9 หมายเลข771มีไหมคะ ธารารัตน์แสงสว่างนะคะหมายเลข771นะคะ หลังออกไปค่ะถอยหลังออกไปก่อนนะน้องถอยหลังน้องหน้าเวทีถอยหลังออกไป
คันเอากี่คัน ห้าคันก่อนห้าคันก่อนนะห้าคันห้าคันเอารถที่ห้าคัน เอาห้าคันนะ
เอามาแล้วเลยค่ะ ห้าคันครบยังอีกหนึ่งคัน นะคะ อีกหนึ่งค่ะอีกหนึ่ง โอเคยังโอเคยังตอนนี้โอเคยัง ได้ไหมคะ คันที่หนึ่งจากฝั่งนู้นนะคะ
ที่อยู่บนเวทีแล้วก็ยืนเฝ้ารถตัวเองไว้เลย
ใช่
เอาคันไหนยืนเฝ้าไว้เลยเอาท่านเลขาท่าน
อันนี้คันที่หนึ่งนะคะ
จับด้วยค่ะจับด้วยค่ะ
อันนี้ที่สองคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าคันค่ะ
เอาแต่
สองคันอีกสองคัน โอเค
พี่เหรียญนะคะครูพี่เหรียญผู้โชคดีได้แก่หมายเลข605ค่ะคันนี้605เด็กชาย อิทธิพลดีแก้วค่ะอิทธิพลดีแก้วนะคะสนับสนุนมาจากร้านไอรดาพานิชปากพยูนค่ะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะชูแก้วค่ะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2เอาให้ครบเขียนมาเท่าไหร่เอาให้ครบผู้โชคดีได้แก่หมายเลข805ค่ะ805เด็กชายนาซ่าห่อเพชรค่ะเด็กชายนาซ่าห่อเพชร
อยู่ไหมคะอยู่ไหมอยู่ค่ะ คันที่พัสนีเล่นกูลอยู่ไหมคะ อยู่นะคะคันนี้นะคันที่
เมื่อยิ้มแก้มแทบปริแต่ละคนขึ้นมายิ้มแก้มแทบปรินะคะ
ผู้ปกนะคะคันที่10เป็นของหมายเลข933เด็กหญิง ภูทวีค่ะปิยพัฒน์ภูทวีอยู่ไหมคะ อยู่ไหม923อยู่ไหมอยู่ไหม โอเคค่ะ ไปได้สาวสวยทุกคนกองตั้งนะคะ ชื่อว่าเด็กชายพันษาวุ่นดี
เราด้วยนะคะ
นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะไปยังผอ.กองการศึกษาคนใหม่ในรอบนี้
โอ้คนนี้นิสัยดีนะคะถอดรองเท้าก่อนขึ้นเวทีด้วย
เมื่อกี้รีบ
ยาวจับยาว
รางวัลต่อไป เด็กๆจ๋าหนู อุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขิน <laughs> รางวัลต่อไปนะคะ เป็นตุ๊กตา